Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกเช่นเคยค่ะ Tour with me ท่องเที่ยวไปกับหัวใจที่เบิกบาน วันนี้อยากนำเสนอนะคะ สถานที่พักเวลาที่มาเที่ยวนะคะ เป็นสถานที่ที่เราเลือกพักช่วงนี้ค่ะ นั่นก็คือรีสอร์ท Obertraun นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากนำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ เผื่อว่ามีใครหลายๆคนอยากมาเที่ยว Hallstatt ก็อยากจะแนะนำโรงแรมแห่งนี้ค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามและก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ reception นะคะเช็คอินเช็คเอาท์แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ข้างในด้วยค่ะ
ก็จะเป็นด้านของโรงแรม ด้าน reception ค่ะ แล้วเขาก็จะมีจักรยาน
และนี่ก็เป็นจักรยานที่เราสามารถเช่าปั่นเที่ยวได้ด้วย
ไว้ให้เช่าด้วยนะคะ จักรยานไปเช่า
ที่จอดรถนะคะ เขาก็จะมีที่จอดรถให้กับทุกห้องค่ะ ตาม number ห้องนี้เลยนะคะ สำหรับการเดินทางนะคะ มีทั้งรถไฟและก็รถเมล์ผ่านหน้าโรงแรมแบบสะดวกสบายด้วยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสนามให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจค่ะ ก็สามารถที่จะลงเล่นน้ำตรงนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าโรงแรมนะคะ นี่สนามกว้างใหญ่มากเลย อันนั้นเด็กๆเขาจะไปทัศนศึกษานอกห้องเรียนนะคะ ซึ่งเป็นการไปท่องเที่ยวไปกับธรรมชาติ ซึ่งคนที่นี่เขาจะให้ความสำคัญมากๆค่ะ ส่วนฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นเมือง Hallstatt นะคะ ซึ่งถ้าใครเช่าโรงแรมที่ Hallstatt นั้นก็คือจะราคาแพงมากๆค่ะ เราก็จะเลือกที่พักตรงนี้นะคะ ซึ่งสามารถ save ตังค์ได้หลายบาทเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูส่วนตรงของที่พักกันนะคะ ที่พักเขาจะมีให้แบบเป็นหลังๆแบบนี้ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะคะว่าจะมาแบบ Family มาแบบเป็นครอบครัว หรือว่ามากับเพื่อนๆ หรือว่ามาแบบเป็นบริษัทก็มีให้เลือกเช่านะคะ ส่วนข้างในถ้าใครไม่อยากไปทานอาหารข้างนอก เขาก็มีห้องครัวไว้ ให้เราได้ทำกับข้าวไว้กินได้ด้วย และถ้าใครอยากปิ้งย่างก็มีเตาให้เช่าด้วยค่ะ ในส่วนของการบริการนะคะ ก็จะมีอาหารเช้าไว้ให้ และก็มีสระว่ายน้ำ และก็มีห้องซาวน่าให้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นส่วนของร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรมนะคะ นี่ก็เป็นห้องของเรานะคะ หมายเลข 15 ค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของด้านหลังนะคะ ถ้าใครสนใจเช็คดูในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ แต่ขอบอกว่าสวยและก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ